โอ้ เอ้ย วันนี้หันลูกซื้อน้ำแข็งมา เนี่ย หันมาใส่ ตู้เย็น <laughs> นี่ดู อันนี้นะ เนี่ย ถุง 18 บาท ลูกบอกว่ามันละลายยาก ก็หันน้อยถุงจกๆ โป๊ก <laughs> มันก็ยังน้อยเอาถุงโบ๊ะๆ อยู่กันเลยเนี่ย เห็นหมดเลย ละลายยากจะได้ห้องงงกว่า 18 บาท เดี๋ยวพอมาทดสอบกับของเดชซื้อมา ยกกล้องแปะดู อันนี้นะ 5 บาทนะเนี่ยดู มันก็เย็นเหมือนกันนะ วันนี้จะมาทดลองดู อันนี้ เอานี่เอา 5 บาทก่อน สองก้อน โอ้ เนี่ย นี่ สองก้อนเหมือนกัน เดี๋ยวจะผ่อว่ามันมาละลายจ้าตรงไหน ไหนละลายเร็วละลายจ้า เฮาจะผ่อ แต่สีมันแตกต่างกั๋นเด้อ ความใสของมัน อันนี้มันจะใส ใสขาวๆ อ่ะ อันนี้มันแบบใสแต๊น่ะ เดี๋ยวผ่อสองแก้วนี่ผ่ออันไหนจะเกิดน้ำนักกว่ากั๋น ดูมัน แม่น เออ บ่ได้ไปเถิงไหนละแลงนี่นะ โอ้ ปวดหัวละ เดี๋ยวไปขอหยังมาใส่สักหน่อยดีก้า เนาะ น้ำเย็นหน่อย <laughs> มันร้อนมัน เออ เอ้ย เดี๋ยวจะผ่อว่า อันไหนคงทนที่สุด <laughs> อันไหนรับออเดอร์ลุงเดชได้นักที่สุด <laughs> นี่ เอาเต้าๆ กั๋นนะ เดี๋ยวเฮาวัดปริมาณหื้อกั๋น ว่าไหนมันจะรับ ตอนรับออเดอร์ลุงเดชได้นักที่สุดกั๋น อู้ไทยหรือเปล่าสั่น <laughs> แก้วเต้ากั๋นเด้อ นั่นยังบ่ได้กิ๋นแต่ลองกิ๋นกระชายก่อน แหม ต้มไว้หลายวันมันขมๆ หน่อย น้ำกระชาย หมดเปี่ยม คือความ คือลำเอียง แก้วตี้สอง กระชายแก้วตี้สอง ลองดู ไม่ลองไม่รู้ โอ้ นี่ ลองดู เหลือก้นก็น้อย อย่ายอมกั้นนะ สูสองคนแข่งกั๋นนะนี่นะ กระชายมา ป้อกระชาย นี่ โอ้ ได้ตี๋เว้ยวันนี้ ต้มวันไหนวันนั้นเด้อ นั่งว่าใช้นี่ยังได้ต้มใส่ตู้เย็นหลายวันหน่อย มันจะสาบบูดๆ หน่อยนะ <laughs> นั่งในห้องผ่อออกตงออกนา ฝนตกมาอย่างน้อย เขียดก็ฮ้องจิ๊บจิ๊บแก๊ก จิ๊บแก๊ก จิ๊บแก๊ก แอ๊บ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  แอ๊บแอ๊บ แก้วตี้สองละ แก้วตี้สองแล้วเด้อ โอ้ เนี่ยมัน อยู่เหมือนเดิมไหมนี่ นี่อย่าน้อยใจเด้อถุง 5 บาท หมดแก้วเหมือนกัน กูไปเล่นตัวมึงละก้า อยู่เหมือนเก่าไอ้สองคนนี่ แล้วกูก็จะตายไอ้เหี้ย ได้อีแต้มไหวเด้อ ไปร้องคนเดียว
มารีวิวแล้วกัน
หมด
ก็ได้เรื่องเลย
ก็ใช้ต้มใส่ตู้เย็นหลายวันนี่ที่เรื่องแล้ว ไปร้องไหวร้องมันเด้อ ไปร้องพอเด้อ ลุงเดชร้องไหว เอาง่ายซ้อพออย่างมา หมู่เฮาเอาแก้เกียดยามแลงมันเนาะ ถ้าใผกึ๊ดหยังอยากหื้อลุงเดชจะเอาหยังมาอู้บอกเด้อ บอกมากำ ลุงเดชจะไปหามาหื้อหมู่เฮาดูแล้วนะ ช่วงนี้บ่ได้ไปไหน อยู่แต่บ้านนะจ้องนะ เออ บ่ละ ไหวละเดี๋ยวนี้ โอ้โห ไหวละ โอ้ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ ไปละ บ่ไหวละ โอ้